5 สัญญาณเตือนที่ทำให้ทีมของคุณกำลังล่มสลายครับ 1ครับก็คือความไม่ไว้วางใจกัน สัญญาณนี้เกิดขึ้นเป็นสัญญาณแรกครับ คือเวลามีอะไรก็ตามไม่ ยอมพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา อ้อมค้อมกันนะครับ ใช้คำพูดว่าไม่เป็นไรได้หมดอะไรก็ได้แล้วแต่ นี่แหละครับ สัญญาณคำพูดเหล่านี้มันเป็นตัวบ่งบอกว่า เกิดความไม่ไว้วางใจกันแล้ว สัญญาณที่2ครับคือกลัวความขัดแย้งครับ เวลาแสดงความคิดเห็นกัน ก็จะรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะเกรงใจอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะรู้สึกอะไรไหมเขาจะรู้สึกไม่ดีกับเราหรือเปล่า ก็เลยไม่พยายามแสดงความคิดเห็น แล้วก็บอกเออเห็นด้วยเหมือนกัน เห็นด้วยนะตามนั้นเลยโอเคใครเห็นด้วยยกมือโหวต เขาเรียกว่าการปรองดองแบบปลอมๆครับ นั่นคือสัญญาณตัวที่2ครับที่ทำให้เรารับรู้ว่าทีมกำลังจะล่มแล้วนะครับ ก็คือกลัวความขัดแย้งนั่นเองครับ3ครับ นั่นก็คือลักษณะของอากัปกิริยาที่เรียกว่าสิ่งที่เราคุยกันไว้แล้วนะ ตามนี้นะในที่ประชุมนะ แต่สุดท้ายเอาเข้าจริงครับ ออกจากห้องประชุมคนละเรื่องกันเลย ไม่ยอมทำตามที่คอมมิตเมนต์เอาไว้ ไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ นั่นแหละครับ สัญญานี้ก็บ่งบอกได้ว่ามันไม่ได้มีความจริงใจไม่พอฮะ ไม่ได้ทำตามกติกาที่คุยกันไว้ในที่ประชุมหรือคอมมิตกันไว้ นี่คือสัญญาณเตือนที่3นั่นเองครับ สัญญาณเตือนที่4ครับ เราเรียกว่าไม่รับผิดชอบ เมื่อได้รับบทบาทให้ทำงานแล้วก็ทำไปเราเรียกว่าทำให้มันเสร็จครับ แต่มันไม่สำเร็จครับ คือทำให้มันขอไปทีแหละ โอเคก็ฉันเสร็จแล้วไง ก็เรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับฉัน ก็ทำหน้าที่ของฉันเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็เป็นเรื่องของคนอื่นไปสิ เขาเรียกว่าไม่ใส่ใจในความรับผิดชอบของตัวเอง และสุดท้ายครับก็คือเราเรียกว่าไม่แยแสกับผลลัพธ์ ผลลัพธ์จะออกมายังไง ไม่รู้ ก็พอแล้วอ่ะก็ได้แค่นี้แหละ ก็ยังไงล่ะ ก็มันไม่ใช่งานหน้าที่ของเราอ่ะ ก็เป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายไม่ใช่หรอ รับผิดชอบไปสิ คือไม่ใส่ใจในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้มองภาพใหญ่ขององค์กรว่าองค์กรเราจะต้องขับเคลื่อนยังไง แต่เราจะมองว่างานฉันเสร็จ งานฉันเรียบร้อยแล้ว แต่องค์กรเป็นไงช่าง เพราะเป็นเรื่องของผู้บริหาร ถ้าคิดแบบนี้ 5 สัญญาณแบบนี้เกิดขึ้น ให้รับรู้ครับว่าอันตรายมาแล้วครับ ที่จะทำให้ทีมนั้นล่มสลายนั่นเอง ดังนั้นครับ สังเกตดูนะว่าคนในองค์กรท่านมีสัญญาณแบบนี้หรือไม่นะครับ